รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาดีๆของทุกคนในครอบครัว
โดยในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญชื่อดังที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจว่าธรรมะทำไม ทำไมธรรมะ ลองไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคุณแพท Power Pat ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
จะมัวไปไขว่คว้าสิ่งใด ความจริงชีวิตคนเรานั้น มันช่างแสนสั้นและไม่ต้องการสิ่งใดมากมาย หยุดทำร้ายตัวเองเสียที อย่าไขว่คว้ากับสิ่งที่มันห่างไกล และไม่คงอยู่จริง ต้องขอออกตัวนิดนึงว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องธรรมะถึงขั้นลึกซึ้งนะครับ ก็คือว่าอาศัยศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์แล้วก็สังเกตจากชีวิตของตัวเราที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมเองก็ เป็นคนคนหนึ่งแหละที่เรียกว่าใช้ชีวิต นะครับ มา ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบพอสมควรนะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ จนได้บทเรียนในชีวิตครั้งใหญ่นะครับ หลายคนก็อาจจะทราบดีแหละว่า ผมจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ เป็นเวลาถึงเกือบ 17 ปีนะครับ เกือบ 17 ปีเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะออกมาสู่โลกภายนอกได้ ปีกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ยังไม่ถึง 2 ปีเลย นะครับผม จริงๆแล้วต้องขอเท้าความก่อนนะครับ ว่าตั้งแต่ช่วงเด็กๆช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็ จริงๆแล้วโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างพร้อมนะฮะ ค่อนข้างสมบูรณ์ ก็ฐานะปานกลาง แล้วก็ เป็นเด็กที่ค่อนข้าง มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ แล้วก็มี ความรักทางด้านเสียงเพลงรักดนตรี นะครับ อาชีพที่อยากจะทำตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า เกิดมาเนี่ย นะครับ เราเกิดมาเพื่ออะไรเราอยากจะเป็นอะไร สิ่งนั้นนี่คือคำตอบเดียวเลยนะฮะคืออยากจะเป็นนักดนตรีอยากจะทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเสียงเพลง นะเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่รักเสียงเพลงมากนะครับในขณะที่เด็กบางคนอาจจะอยากเป็นทหารเป็นหมอตำรวจนะครับผมแต่ผมเองก็ได้คำตอบในใจตั้งแต่พอเริ่มจำความได้แล้วก็ถามตัวเองก็ได้คำตอบเดียวก็คืออยากจะทำงานที่เกี่ยวกับเสียงเพลง นะครับอยู่ในวงการเพลงนะครับก็เดินตามเส้นทางนั้นมานะครับเริ่มหัดเล่นดนตรีมาเรื่อยๆนะครับจนช่วงวัยรุ่นก็เป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับผม ยุคนั้นที่ผมเริ่มโตขึ้นมาก็จะเป็นวัฒนธรรมของดนตรีร็อกนะครับซึ่ง หลายคนก็อาจจะทราบดีว่าศิลปินร็อกก็ต้องคู่มากับอะไรครับยาเสพติดนะครับเหล้ายาบุหรี่ ผู้หญิงนะครับแล้วก็ชีวิตที่โลดโผนแล้วก็สุดโต่งนะครับ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะฮะแล้วก็ ขาด เขาเรียกว่าการพิเคราะห์พิจารณาขาดประสบการณ์ในชีวิต นะครับทำให้อาจจะไปยึดแนวทางนะครับยึดแนวทางของไอดอลเหล่านั้นนะครับที่เราเชื่อว่าเท่ ที่เราเชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรแล้วกับวิถีทางนี้ โดยที่เราไม่ได้ ไปมองถึงจุดจบของ ศิลปินเหล่านั้นเลยว่า สุดท้ายแล้วการที่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเป็นเหล้าเป็นบุหรี่หรืออะไรต่างๆที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้าง นะครับหลายคนก็ เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับหลายคน ชีวิตพังพินาศนะครับครอบครัว แตกแยกนะครับ หลายคนอาจจะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาทำให้ ไม่มีกำลังไม่มีสมองไม่มีศักยภาพเดิมที่สามารถจะผลิตงานสร้างสรรค์ต่างๆที่เคยทำได้เหมือนเดิมอีก ช่วงวัยรุ่นนะครับก็ทำให้เราได้ไปหลงไปลอง ใช้ยาเสพติดบ้างนะฮะในช่วงวัยรุ่นก็มี เริ่มลองบุหรี่นะครับเริ่มดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับก็เป็นธรรมชาติของวัยรุ่น พอเริ่มมาเล่นดนตรีนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาส มีคนเห็นในความสามารถของเราแล้วก็ พาเราเข้าไปสู่วงการบันเทิงนะครับ ก็ได้ทำอัลบั้มนะครับ ชื่อวงว่าวง Power Pat นะฮะตั้งแต่อายุยังไม่มาก ครับตอนนั้นก็ค่อนข้างถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเด็กวัยรุ่นที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีนะครับตอนนั้นที่ออกอัลบั้มของ Power Pat ในชุดแรกนะครับเมื่อปี 2543 นะครับหรือคริสต์ศักราช 2000 ตอนนั้นก็มีอายุแค่ประมาณ 19 ปีนะครับถือว่าอายุน้อยมากแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ ค่อนข้างเร็ว ทำให้ตัวผมเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองสูงพอสมควร จากบุคลิกของวัยรุ่นทั่วไปแล้วจาก เส้นทางอะไรต่างๆที่เราเชื่อว่ามันเป็นของเราแล้วแม้มันจะผิดก็ตาม การที่ ออกมาจากครอบครัว เร็วคือผมออกมาจากบ้านใช้ชีวิตเองตั้งแต่อายุ17ย่าง18ในตอนนั้นออกมาเล่นดนตรีนะครับ ออกมาหาเงินด้วยตัวเองด้วยอาชีพที่ตัวเองรักแล้วก็จนได้ออกอัลบั้มนะครับจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ทำให้ยิ่งเกิดความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด พอโตได้ในระดับหนึ่งแล้วเราจะชอบคิดว่าเรามีชีวิตของตัวเราเอง เราสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้หรือ เราโตเพียงพอแล้วที่จะเลือกทางเดินของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้องนะครับพอเราโตมาเรามองย้อนไป เราก็มองว่าความคิดนี้มันยังเด็กมาก ไม่มีใครโตเพียงพอสำหรับโลกใบนี้นะครับอันนี้คือสัจธรรมที่เราคิดเพราะโลกใบนี้มันมีหลายมิติมาก มันมีอะไรลึกซึ้ง รอบด้านมากเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถเรียนรู้ได้ครบถ้วนทั้งหมดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้น คนแต่ละคนไม่มีทางโตเพียงพอที่จะ พูดได้ว่าเรารู้จักโลกเพียงพอ ผมก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นคนนั้นนะครับที่หลงทางแล้วก็ไปใช้ยาเสพติด ในขณะที่ตัวเอง ยัง มีชื่อเสียงอยู่นะตอนนั้นนะครับ ด้วยบุคลิกที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับทำให้เราเกิดความเหงาในใจ รู้สึกว่าเรา ต้องการเพื่อนแล้วเราก็มีความเชื่อณตอนนั้นว่าการใช้ยาเสพติด เป็นเพื่อน เรา ผ่อนคลายด้วยการเที่ยวกลางคืน ด้วยการ ดื่มเหล้า ด้วยการสูบบุหรี่แล้วก็เสพยาเสพติดนะครับแทบจะทุกชนิดที่หาได้ นะครับทำให้ยิ่งทำให้ เราเนี่ยรู้สึก ห่างไกลจากโลกการทำงานจากสังคมที่มันดีๆนะครับ เพื่อนที่ดีๆสังคมการทำงานที่ดีๆก็จะออกห่างเราก็จะไม่ต้อนรับเรา เพราะเริ่มมีคนเริ่มรู้ว่าเราเริ่มไม่เหมือนเดิมเราเริ่มผิดปกติไปนะครับ ยาเสพติดหรือสิ่งไม่ดีที่เราเข้าไปหาก็จะดึงดูดให้เราเข้าไปหาสิ่งที่ไม่ดี เริ่มคบเพื่อนที่ เสพยาเสพติด มีสังคมที่ไม่ดี นะครับผมสิ่งที่ดีๆเพื่อนที่ดีงานที่ดีก็เริ่มออกห่าง เราไปเรื่อยๆทำให้เราสูญเสียโอกาสหลายอย่าง นะครับพอเข้าไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีใช้ยาเสพติดนะครับชีวิตประจำวันก็จะผิดแผกแปลกมนุษย์ไปนะครับ ก็นอนกลางวันใช้ชีวิตกลางคืนนะครับเป็นอย่างนี้ตลอดมาเป็นปีๆนะครับทำให้เราเหมือนกับว่างานที่เคยมีดีอยู่ก็เริ่มขาดหายนะครับผมและทำให้เราห่างไกลจากโลกความเป็นจริงมากขึ้น นะครับผมก็ทำให้ไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติดโดยที่ค่อยๆซึมไปโดยที่เราไม่รู้ตัวจนถูกจับกุมเป็นคดีความอย่างที่หลายคนอาจจะทราบเมื่ออายุประมาณ23ปีนะครับณตอนนั้นก็เกิดคดีความ จนทำให้เราต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยศาลท่านตัดสินในคดีของผมนะครับสุดท้ายเบ็ดเสร็จแล้วหลังจากที่เรารับสารภาพนะครับก็ได้การลดโทษนะครับเหลือจำคุก50ปีนะครับปรับเป็นเงิน1ล้านบาท ณตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรู้สึก ช็อกแล้วก็ทำตัวไม่ถูกรวมถึงครอบครัวด้วย นะครับที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราเองก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายนะครับต่างๆนะครับการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวคือเราขาดความรู้เรื่องกฎหมายด้วยขาดสติยับยั้งชั่งใจแล้วก็ ถูกชักชวนด้วยแต่ส่วนหลักๆก็ต้องยอมรับว่ามาจากตัวเองที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เองด้วยนะครับส่วนหนึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับผม ก็รู้สึกเสียใจนะตอนนั้นที่เกิดคดีความแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองพังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพนะครับอาชีพที่ตัวเองรักที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากจะมีแล้วก็ต่อสู้มานะครับจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ต้องพังไปเพียงชั่วข้ามคืน จากการกระทำของเราจากการหลงผิดของเรา แล้วพอเข้าไปอยู่เรือนจำเนี่ย ก็มีโอกาสได้ทบทวนตัวเอง ถึงความผิดพลาดต่างๆนะครับ ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดนี้ในขณะที่เราอยู่จุดที่เหมือนกับสูงและ ใน คนภายนอกที่เขามองเรามา กลับมาสู่จุดที่เรียกว่าอาจจะตกต่ำที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรทำไมมันถึงชีวิตเราถึงวูบวาบเร็วขนาดนั้น ทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับเราสุดท้ายคำตอบที่เราได้ทบทวนก็ตัวเราเองนั่นแหละครับ ตัวเราเองทำตัวเองตัวเราเองเลือกเอง สุดท้ายก็เป็นเรื่องของกรรมหรือการกระทำของเรานะครับไม่มีใคร หนีพ้น จากผลของการกระทำของเราแน่นอนนะครับ กฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะเป็น มหาเศรษฐีนะครับหรือเป็นแค่คนธรรมดาหรือจะประกอบอาชีพอะไร การกระทำของเรา มีผลส่งผลต่อเราในอนาคตแน่นอน กลับมาถึงเรื่องของครอบครัวนะฮะที่เรารู้สึกว่า เราเป็นลูกที่ไม่ดีเราเป็นลูกที่ อกตัญญูแล้วก็ไม่เคยมองถึง ครอบครัวความรัก ความอบอุ่นของครอบครัวเลยเป็นเด็กที่ไม่เข้าใจนะครับเป็นเด็กที่ไม่เข้าใจความอบอุ่นหรือความรักในครอบครัวนะครับคือไม่อินเลยพูดง่ายๆพอเกิดเรื่องแล้วเราถึงได้รู้ว่าครอบครัวเรามีครอบครัวที่ดีมากนะครับครอบครัวเราค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ดูแลเราดีมากคุณพ่อคุณแม่รักเราดีมาก ทำให้เกิดนึกย้อนไปว่าทำไมที่ผ่านมาเราถึงมองไม่เห็น จุดนี้เลย ทำไมเราถึงมองผ่านทำไมเราถึงไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ในขณะที่วันที่เราแย่ตกต่ำที่สุดวันที่เราหมดสิ้นทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานที่รักลาภยศสรรเสริญเงินทองต่างๆที่เคยมี นะครับเราอยู่ในสถานะตกต่ำที่สุดแต่ คนที่เขาไม่เคยทิ้งเราก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวทุกคน นะครับทำให้เกิดการแต่งเพลงเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาที่ผมเล่นเปิดนะครับตอนช่วงแรกก็ชื่อเพลงว่าสิ่งสมมุติ มันมาจากการตกตะกอนในเรือนจำทำให้เราคิดว่า สิ่งต่างๆที่ มนุษย์หลายๆคนเนี่ยอาจจะไขว่คว้า อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากจะทำงานแบบนี้ประสบความสำเร็จแบบนั้นอยากจะมีนู่นมีนี่ แล้วเราก็เดินไปสู่เส้นทางที่ให้มันมีนั่นมีนี่โดยที่ไม่รู้ว่าเราจะมีได้ไหม หรือใครที่มีได้มันก็อยากมีแต่ต่อไปสุดท้ายมันก็วนไปเรื่องของกิเลสความโลภความอยากได้อยากมี และเส้นทางระหว่างนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราหลงทางมันอาจจะล่อลวงเรา ไปสู่เส้นทางที่มันอาจจะ ตกต่ำ ตกเหว หรือว่าไปเส้นทางที่มันต้องไปหาเงินหาทองในเส้นทางที่ผิดกฎหมายแล้วก็เกิดการทำลายชีวิตตัวเองขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ผมมองว่ามันเป็นกับดักชีวิต กับดักชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาเอง นะจากกิเลสของเรานี่แหละนะ แล้วเราก็เดินไปตามเส้นทางนั้นจนบางทีเราอยากได้อยาก มีจนที่แบบว่า ลืมมองคนทั้งหลัง ลืมให้เวลาหรือใส่ใจความรักความอบอุ่นความหวังดีที่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีให้กับเรา นะครับผม เพลงสิ่งสมมุติเนี่ยก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาแล้วก็อยากจะถ่ายทอดข้อคิดที่ผมคิดได้ด้วย ว่าเราไขว่คว้าสิ่งต่างๆสุดท้ายมันก็เป็นแค่สิ่งสมมุติ แล้วเราอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่เราเคยรู้ไหมว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ที่เราจะต้องรักษาให้มันดี เท่าชีวิตของเราก็คือความรักนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ของครอบครัวเรา เพราะท่านนะครับหรือบุคคลเหล่านี้คือคนที่เขารักเราจริงแม้วันที่เราย่ำแย่แม้วันที่เราไม่มีอะไรสุดท้ายเขายังอยู่ข้างเราเสมอ นะครับสิ่งนี้ผมเห็นแล้วก็พิสูจน์ได้ เพื่อนฝูงที่เคยกินเคยเที่ยว เคยสัมมาเลเทเมาด้วยกันสุดท้ายพอเราเกิดเรื่องก็ไม่เห็นหน้าไม่ เคยได้พูดคุยเลยนับตั้งแต่เกิดเรื่อง หลายคน ที่ เราคิดว่าสนิทหลายคนที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมด้วยเพื่อนฝูงนะครับพอเกิดเรื่องก็ ไม่อยากรู้จักเขาละ ไม่อยากจะให้ใครรู้แล้วว่า เคยคบหาเรานะครับสิ่งนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนะครับ การใช้ชีวิตในเรือนจำต่างๆเนี่ยมันยิ่งสอนให้ผมเห็นชีวิตได้หลายมิติ นะครับ แล้วผมก็มาวิเคราะห์ว่าสุดท้ายมันเข้าหลักธรรมะหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ในหลายๆประเด็นหลายๆข้อนะครับ ชีวิตในเรือนจำนะครับทางกรมราชทัณฑ์หรือว่าเรือนจำเนี่ยได้ปลูกฝังให้แก่ผู้ต้องขัง เกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ย ทางเรือนจำทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้มงวดกวดขันแล้วก็พยายามปลูกฝังมา เช้าขณะที่ผู้ต้องขังตื่นมาในห้องขังนะครับช่วงเวลา 5:30 เขาจะปลุกด้วยเสียงสวดมนต์ฮะ จะมีเสียงตามสายมาจากทีวีแต่ละห้องขังจะมีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับ ซึ่ง 5:30 เนี่ยมาแล้วเป็นเสียงสวดมนต์ของพระมาแล้วปลุกแล้วทุกคนจะต้องลุกมานะครับเก็บที่นอนแล้วก็มานั่งสวดมนต์กัน นะครับผมใครจะสวดได้มากน้อยอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าทุกเช้าจะเป็นแบบนี้ ตื่นลงมาจากห้องขังนะครับประมาณ 6:30 นะครับก็มาทำธุระอาบน้ำแปรงฟันทำธุระส่วนตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดผู้ต้องขังแล้วก็รอรับประทานอาหาร นะครับซึ่งเป็นข้าวหลวงอย่างที่เรารู้กัน สมัยก่อนก็จะเป็นข้าวแดงเนาะหลังๆก็ไม่มีข้าวแดงนะครับเขาจะเป็นข้าวขาวปกตินะครับเป็นข้าวซ้อมมือเป็นอะไรไปแต่ยุคที่ผมอยู่เนี่ยยังเป็นข้าวแดงอยู่ เรียกว่าอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านของหลายๆยุคของเรือนจำ ในระหว่างที่เรารอทานอาหารเช้านะครับเสียงตามสายก็จะมีเสียงพระเทศนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงแหละนะครับก็จะเทศเรื่องคำสอนต่างๆนะครับทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้ซึมซับไปเรื่อยๆนะครับผมทานข้าวรับประทานอาหารเสร็จเคารพธงชาติตอนเช้า ร้องเพลงชาติก็จะมีสวดมนต์อีกนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวแทนนะฮะได้รับมอบหมายจากทางเจ้าหน้าที่ให้เป็นผู้นำในการสวดมนต์นะครับตอนเช้าเคารพธงชาติให้กับเพื่อนพี่น้องผู้ต้องขังก็จะมีไมค์ประจำตัวอันนึงแหละทุกเช้านะครับแล้วก็นำร้องเพลงชาติสวดมนต์ชาติศาสตร์กษัตริย์นะฮะ รวมถึงการร้องเพลงสดุดีแล้วก็สรรเสริญพระบารมีให้กับพระมหากษัตริย์ของเราด้วย นะเพราะว่าสามสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องยึดมั่นยึดเหนี่ยว แล้วก็ต้องไม่ลืมเลือนคือชาติศาสตร์กษัตริย์สิ่งนี้เขาก็ปลูกฝัง รับประทานอาหารแล้วเคารพธงชาติแล้วเสร็จปุ๊บ กิจกรรมนะครับที่ทางเรือนจำเขาบังคับหรือว่าเขากำหนดให้ผู้ต้องขังเนี่ยต้องปฏิบัติ หลังจากเคารพธงชาติก็คือ กิจกรรม3ฐานนะครับในยุคที่ผมอยู่1ฐานก็คือการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ2ก็คือการไหว้พระสวดมนต์3คือนั่งสมาธิ เห็นไหมครับแค่ช่วงเช้าเนี่ยเราผูกพันกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับ การสวดมนต์การปฏิบัติต่างๆเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับผม แล้วก็จะมาอีกทีนะครับก็ในช่วงเย็นนะครับประมาณสักบ่าย 3 โมงก่อนที่จะขึ้นเรือนนอน เพราะว่าในเรือนจำเนี่ยจะขึ้นเรือนนอนเร็วมากนะครับประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งบ่าย 4 โมงไม่เกินเนี่ยทุกคนจะต้องอยู่ในห้องขังทั้งหมด นะครับผมก่อนขึ้นก็จะมีการสวดมนต์ด้วยนะฮะสวดมนต์ขึ้นและอีกทีก็จะเป็น ช่วง 6 โมงเย็นแล้วก็ก่อนนอน ประมาณ 5-6 รอบฮะ1วัน ทางเรือนจำก็ปลูกฝังในเรื่องของการปฏิบัตินะ แล้วก็ เขาจะมีหลักสูตรหนึ่งฮะชื่อว่าสักษาสมาธินะครับเป็นของทางหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล ทางราชทัณฑ์เนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้นำหลักสูตรนี้ไปปรับใช้กับทางผู้ต้องขังด้วยเป็นการกล่อมเกลา ของ ด้วยหลักสูตรนี้นะครับเพื่อให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้เข้าถึงพุทธศาสนาได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นได้มีการทบทวนตัวเองแล้วก็ มีจิตที่สงบ นิ่งแล้วก็เข้าใจโลกมากขึ้น ก็จะมีคำสอนต่างๆนะครับที่จะมีทางจิตอาสาของทางโครงการของหลวงพ่อวิริยังเนี่ยเข้ามานะครับรวมถึงมาสอนเรื่องของการทำสมาธินะครับการเดินจงกรม หลักสูตรนี้จะมีเวลา1เดือนนะครับแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ ผู้ต้องขังคนไหนที่ผ่านหลักสูตรนี้นะครับก็สามารถจะนำใบประกาศนียบัตรเนี้ยนำมาประกอบการลดโทษได้ นะครับผม ครับผมแล้วก็ในโอกาสสำคัญนะครับก็ยังจะมีเรื่องของการ นิมนต์พระสงฆ์นะครับ ตัวเป็นๆเลยองค์เต็มๆเลยเข้ามานะครับเพราะว่าอยู่ข้างในเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นพระสงฆ์ได้ง่ายมากนะครับผมก็จะมีการนิมนต์เข้ามาแล้วก็มาเทศให้รวมถึงโอกาสสำคัญนะครับปีใหม่สงกรานต์นะครับก็จะมีนิมนต์พระสงฆ์มารับบาตรด้วยนะครับก็จะมีการใส่บาตรกันมีการทำบุญกันแม้กระทั่งวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของรัชกาลที่9ก็จะมีด้วยนะครับก็จะเห็นว่าแม้อยู่ข้างในนะครับผู้ต้องขังเราหรือแม้กระทั่งตัวผมก็ยังมีความใกล้ชิดศาสนาด้วยนะครับ แต่สิ่งนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์เลยถ้าตัวแต่ละคนเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจด้วยตัวเองแล้วก็ผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมเจอเพื่อนผู้ต้องขังหลายคนเขาก็ เจอเหมือนกับผมตกในสถานะเดียวกันกับผม ในเรื่องของธรรมะที่มันสอดแทรกอยู่กับชีวิตในเรือนจำนะครับผมก็เริ่มซึมซับมาเรื่อยๆเริ่มเห็นถึงบาปบุญคุณโทษเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องกรรมเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยที่ผมมองเห็น จากการวิเคราะห์ของการกระทำของตัวผมเองนะครับการทำผิดกฎหมายไม่เคารพกฎสังคม นะครับผม ก็ต้องเข้ามาอยู่ในนี้นะครับหลายคนนะฮะเพื่อนพี่น้องด้านในนะครับ เป็นมือปืนเนาะเป็นมือปืนแล้วก็ได้มีการฆ่าคนตาย นะคดีฆ่าคนตาย บางคนฉายาว่ามือปืนร้อยศพอย่างเงี้ยคือต้องเรียนอยู่นะเรือนจำที่ผมอยู่คือเรือนจำกลางบางขวางนะครับบางขวางคือที่รวมของคดีใหญ่ๆโตๆทั้งหลายคดีที่ มีโทษจำคุกเกิน 25-30 ปีเนาะ ทีนี้เนี่ยก็จะได้เจอคนหลากหลายประเภทมากไม่ใช่แค่ว่าคดียาเสพติดเท่านั้นนะครับหลายคนขึ้นชื่อว่าเป็นมือปืนร้อยศพนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพออยู่ไปอยู่ไปเขาเริ่มประสาทหลอนฮะเขาเริ่มประสาทหลอนเขาเริ่มคุยคนเดียวเขาเริ่มไม่เหมือนคนปกติ นะครับสุดท้ายก็ต้องส่งพบจิตเวชแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมา เป็นเหมือนคนปกติเหมือนเดิมเลยนะครับก็ต้องทำการรักษาไปสิ่งนี้แล้วก็ผมก็มองว่ามันเป็น เป็นเรื่องกรรมหรือเปล่าเป็นเรื่องบาปกรรมที่เขาต้องชดใช้หรือเปล่า นะครับหลายคนเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่สุดท้ายแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับบางคนไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนเป็นโรคประจำตัวที่ไม่สามารถรักษาได้ อันนี้เป็นบาปกรรมที่เขาต้องชดใช้หรือเปล่านะครับที่เขาไปเอาสิ่งไม่ดีให้ลูกหลานคนอื่นมากมายนะครับเข้าร่างกายแล้วเกิดส่งผลต่างๆนะครับทำให้ผมได้ฉุกคิดด้วยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เราฉุกคิดมากขึ้น
แหมกำลังเพลินอยู่เชียวแต่ไม่เป็นไรนะคะเราจะมาติดตามคุณแพทกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้เพราะตอนนี้มีสิ่งดีๆจากน้องเป็นหนึ่งรออยู่ค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ช่วงธรรมะพาเพลินวันนี้เป็นหนึ่งขอนำคำสอนอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาฝากให้พินิจพิจารณากันดังนี้ค่ะ ทำดีได้ความดี ทำชั่วได้ความชั่ว ทำเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ได้ความทุกข์ ทำเหตุให้เกิดสุข ก็ได้ความสุข ทำเหตุให้เกิดความเสื่อม เราก็ได้ความเสื่อม ทำเหตุให้เกิดความเจริญ เราก็ได้ความเจริญ เราหนีจากผลที่เราทำไว้ไม่ได้ ชั่วดีอยู่ที่การกระทำ ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่ดวงที่เวลา การกระทำของเราที่ทำลงไปนั่นแหละ ทำให้เวลาดีชั่ว คิดให้รอบคอบ จะทำอะไร ต้องคิดก่อนว่า มันถูกหรือผิด มันดีหรือชั่ว หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะแบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกับเรา ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนจะรอทุกท่านอยู่ค่ะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา เราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ